ครับดูลักษณะของ ใบทุเรียนหมอนทองนะครับ หมอนทองเป็นแบบนี้นะครับ
สารเคมี
ใบเป็นจักๆเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์ท่านเกษตรอำเภอนะครับ สาเหตุมาจากอะไรครับ
ครับอันนี้เป็นการ ทรายตกค้างมาจากเนื่องจากเราฉีดยาฆ่าหญ้า
ยาฆ่าหญ้าเยอะใช่ไหมครับอย่างนี้
นะครับ ครับยาฆ่าหญ้าเยอะเมื่อก่อนเป็นแปลงทุเรียนเก่า
เป็นแปลงปาล์ม
เอ้ยไม่แปลงปาล์มเก่านะครับแล้วก็ตกค้างเยอะ
ครับผม ครับ
นะครับนี่ก็เสียตรงนี้
ครับ
ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ทุก ใช้เวลานะครับ ครับทุกต้นครับเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นแบบนี้ครับ
เราต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ต้องใช้เวลาครับ นี่คือสัญลักษณ์ของ ไกลโฟเซตนะครับไกลโฟเซตที่ ตกค้างมาเป็น
ตกค้าง
20-30 ปี และพอมาปลูกทุเรียนเป็นอย่างนี้หมด เกือบทุกต้นนี่ใช่ไหมครับ
ครับเกือบทุกต้นเลยครับ
เกือบทุกต้นนะครับ
ผลตกค้างเยอะ
ต้นตกค้างเยอะนะครับ อันนี้มาดูนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน
นี่ก็เช่นกันครับนี่เช่นกันครับ
อันนี้ก็เช่นกันนะครับ แต่ไอ้ใบจุด อันนี้เนี่ยมันเป็นจักๆอย่างนี้นะครับเหมือนของท่านนายอำเภอนะครับ จากใบแบบนี้นะครับ ใบบิดขอบอย่างนี้ แต่ที่จุดเหลืองๆเนี่ยไม่ใช่นะครับ ที่
ในลักษณะพันธุ์
จุดลักษณะพันธุ์
อันนี้ทองหลินจง
ครับ ทองลินจองครับลักษณะพันธุ์นะ
เป็นสายพันธุ์ ลักษณะสายพันธุ์ของทองหลินจง
ลักษณะสายพันธุ์ใบจะเป็นจุด พอใบแก่มันก็เป็นแบบนี้ครับ จะไม่มีจุดนี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูใบอ่อนที่ว่าไม่ได้โดนยาฆ่าหญ้า นี่ครับใบจุดนะครับ ใบนี้ใบสัญลักษณ์ของทองลินจง เมื่อใบแก่ จะไม่มีจุดอย่างนี้ครับ
มันจะเขียวหายไป
มันจะเขียวหายไปเองครับ นี่สวนของท่านเกษตรอำเภอนะครับท่านบรรยงสันติพิทักษ์นะครับ พอใบเริ่มแก่เริ่มจะหายนะครับนะ
คือนี้ลักษณะเด่นของทองลินจงใบมันจะเป็นจุด
ครับ ใบเป็นจุดนะครับ
นะครับเป็นลักษณะ
ครับ
อย่าเข้าใจว่าเป็นโรคนะไม่ใช่
ไม่ได้เป็นโรคไม่ได้ขาดธาตุอาหารอะไรนะครับเป็นแบบนี้ตั้งแต่
เป็นลักษณะ ประจำพันธุ์ของมัน
ประจำพันธุ์ครับ ตั้งแต่ออกยอดมาแล้วพอใบแก่ก็หายไปโดยปกตินะจะไม่มี
ครับผมเดี๋ยวบางคนสงสัยว่าทำไมมันเป็นโรคหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้เป็นนะครับไม่ได้ขาดธาตุอาหารอะไร
<laughs> ไม่ใช่นะครับ
ครับ ดูใบไม่โตนะครับ